สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาบอกนะครับเคล็ดลับดีๆนะครับในส่วนของการนะครับดูแลต้นมันสำปะหลังนะครับ ในช่วงของมันสำปะหลังนะครับ อายุกำลังจะเข้า สาม เดือนนะครับ ว่าเราควรมีนะครับวิธีการดูแลอย่างไรนะครับ ในช่วงนี้ก็นะครับอยากให้พี่น้องชาวเกษตรกรของเรานะฮะที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับไว้เยอะๆนะครับ ตอนนี้เป็นในช่วงของหน้าฝนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับไร่มันสำปะหลังของคุณด้วยนะครับ ว่ามีอาการเป็นอย่างไรนะครับ เราต้องไปดูนะครับว่ามีอาการใบเหลืองไหมนะครับ มีความชื้นชุ่มชื้นของดินนะครับ เยอะมากไหมนะครับ อาจจะทำให้เกิดมันเน่าได้นะครับ อันนี้ต้องไปดูนะครับในส่วนของไร่มันสำปะหลังของเราในช่วงของฤดูฝนนี้นั่นก็คือเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เราต้องเข้าไปดูและก็เข้าไปเช็คดูนะครับ ถ้ามันมีอาการมันเน่าแล้วเราต้องรีบขุดไปขายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลานมันสำปะหลังของเรานั้นนะครับ ก็เปิดทำการซื้ออยู่นะครับ โดยราคาดีมากเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ กิโลกรัมละสามบาทนะครับ เปิดหัวมาอย่างดีเลยนะครับ กิโลกรัมละสามบาท รับรองว่าใครที่ปลูกมันสำปะหลังแล้วนะครับ รับรองว่าผลผลิตปีนี้นะครับ ราคาดีแดงอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังเป็นข้าวนะครับ เพราะว่านะครับกลุ่มเกษตรกรอ่า จากต่างประเทศนั้นนะครับ ประสบปัญหานะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ของไทยเราเนี้ยนะครับก็ ต้องนะครับอ่าดูแลนะครับและเพื่อที่จะนะครับนำเอาไปขายต่อนะครับ ในต่างประเทศราคาของเรามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวเกษตรกรของเราด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆนะครับในการที่จะใช้นะครับอ่าในเรื่องของการดูแลนะครับต้นมันสำปะหลังนะครับ ด้วยการบำรุงด้วย โฟร์ ที นะครับ โฟร์ ที นะครับหนึ่งช้อนนะครับผสมน้ำได้ ยี่สิบ ลิตรนะครับหนึ่งซองนะฮะผสมน้ำได้ แปดร้อย ลิตรนะครับอ่านะฮะหนึ่งกล่องนะฮะหนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับอ่า ในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้สำหรับใครที่อยากจะเอานะครับ โฟร์ ที ไปใช้นะครับในเรื่องของการนะฮะฉีดพ่นทางใบนะฮะก็อย่าลืมนะครับสั่งซื้อได้นะครับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับวันนี้ก็พาคุณผู้ชมนะครับมาตะลุยดูในเรื่องในส่วนของไร่มันสำปะหลังของเรานะครับในพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ไร่นะครับรับรองว่าโอ้โหนะฮะสวยสดงดงามนะครับสำหรับท่านใดที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่ในขณะนี้นะครับก็อย่าลืมไปดูแลนะครับฉีดพ่นด้วย โฟร์ ที นะครับฉีดพ่นด้วย โฟร์ ที นะครับแล้วก็ใช้อะมิโนแบ็กระเบิดหัวมันสำปะหลังให้หัวใหญ่ดกยาวนะครับมีน้ำหนักดีสำหรับพันธุ์มันสำปะหลังที่คุณผู้ชมนะครับสอบถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับในช่วงนี้ก็ ยังไม่มีวางขายนะครับยังไม่มีวางขายเพราะว่าในช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงหน้าขุดนะครับเพราะว่ามันของเราเป็นมันปีนะครับมันของเราเป็นมันปีต้องขุดเอาไว้ในช่วงของเดือนมีนาเมษานะครับเพราะว่าเราจะปลูกมันสำปะหลังอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงเดือนเมษายนนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือมันสำปะหลังของเรานั้นนะฮะยังขุดไม่ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมก็ขอขอบคุณมากมายด้วยแล้วกันนะฮะที่ติดตามรับชมกันเข้ามานะครับสำหรับเรามีเทคนิคอะไรดีๆในวันนี้เราก็จะมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชมทุกที่ทุกท่านนะครับ อ่ะนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากโปรโมชั่นนะฮะสำหรับ โฟร์ทรี นะครับสารเสริมผลิตภัณฑ์อ่าสารเสริมนะครับอ่าในการดูแลนะครับพืชทุกชนิดนะครับเป็นฮอร์โมนเอาไว้ฉีดทางใบเร่งรากเร่งต้นนะครับให้เจริญงอกงามให้เขียวนะครับทำให้หัวมันสำปะหลังนั้นดกใหญ่ยาวน้ำหนักดีและก็มีแป้งนะครับใส่เข่ากระง่ามใส่มั่นกระง่ามใส่อ้อยกระง่ามครับพี่น้องครับอ่ะอย่าลืมแล้วกันครับโทรกิ้งก้าเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า G P Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ